อู้คอควาย นี่นะที่มาเทตอนนั้นนะที่รถติดนะ
อืม
ในสระตรงไหน
นี่
อะไรกลอกนานิดเดียวเอ๊ะนู่นนู่นนู่น
นู้นลง
เอานิดเดียวทำไมได้ดินเยอะเทะ
จกลึกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
จกลึก
จกลึกเกินไป
รถไถไปติดอยู่ตรงนั้นเลย
ก็จกลึกเกินไป
เอาพ่ออันนี้ทำไมน้ำมันไหลมาจากไหนนี่
ไหน
นี่แหละ
นู่นแหละ ถนนนู่นแหละ
อ๋ออันนี้น้ำถนนใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือวาล์วอะไร
ระวังลื่นเด้อน้ำวาว
นี่
เปิดขี้
เปิดน้ำออกทิ้งครับ เปิดน้ำนี่แหละ
อืม
เวลา ตอนแรกมันวางแผนไม่ถึไม่ทัน ทีนี้จะทำสระตรงนี้เราก็ปล่อยน้ำเสียมาทิ้งตรงนี้ไว้ก่อน แล้วค่อยดูดไปไปเท มันจะได้ไอ้นั่นแต่นี้เราวางแผนไม่ไม่ทัน
อ๋อ รถไมคโครก็เดินไม่ได้แล้ว เพราะว่าข้าวปลูกแล้วด้วย
ครับ
จะเอารถไมคโครเข้าทางไหน
ทางนี้แหละ
อืม
ระยะสามเมตรเข้าไม่ได้บอก
ไม่รู้เลยพ่อ
ร้อยยี่อ่ะ ได้อยู่มั้งเฮ้ยไม่ได้หรอก
เออตุยะ
ร้อยก็ไม่ได้หรอกนี่
เอามีแต่หกสิบไอ้เล็กๆ
สิบหกสิบก็เกือบอะพื้นปูนแตกอะ
นู่นแหละต้องหน้าแรงนู่นแหละพ่อ
โอ้
ครับหน้าแรงเลยหน้านี้มันช่วงนี้มันเข้าไม่ได้
ไอ้ฝั่งนู้นนาใครฝั่งนู้น
นะเขาได้ทางนู้นเข้าได้
อืม
ครับถ้ามันสามเมตรเข้าไม่ได้บ่รถ
นี่ ไม่ได้
บอก
อันนี้ถึงไหนนี่พ่อนี่
ไหน
หน้าพ่อ ฮะ
ยังเอียวเดินไปแล้วกลับมาถึงไหม
สองกิโลอ่ะ สองกิโล
สาระ
เน่
จริงบ่
วันนั้นไปกลับมาไม่ถึง
เดี๋ยวผมจะซูมไหนต้นไม้ไหนเอาเนี่ย
ไม่ต้องเลยนั่นหรอกบอกไม่ถูกหรอกนนพามอไซค์ขี่ไปดูดิ
นู
ถ้าอยาก่รู้น่ะ
อันนี้ยาวไปเลยนะ
ยาวสุดนู่น
กิโลกว่าครับ
ช่องกี่ช่องพ่อ
ช่องเดียวครับ
ช่องไหนช่องนี้นะ
นี่ครับ แต่มันเล็กมันอยู่นี่ประมาณอยู่สี่สิบเจ็ดไร่ครับ
และไอ้ตรงตรงนี้ทำไมพ่อไม่ตีให้มันเป็นนาเดียวนี่
ก็พี่นกเขาว่าปีหน้าครับ
อ๋อ เนี่ยทำนาเดียวหมดเลยเนี่ยไอ้แถวคณากลางเนี่ยไม่ต้องเนาะ
แล้วตรงนู้นก็ใช่ซื้อเขาสี่แสน
ซื้อแล้ว
ซื้อซื้อนานแล้วสามปีสี่ปีสี่แสนทั้งหมดตรงนี้มันห้าสิบไร่
เนี่ย ต่อไปพ่อทำถนนเลยเนี่ย
ครับ
ตรงไปเลย
ถนนถนนตรงนั้นก็มีนู่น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 
อ๋อ อยู่ตรงต้นไม้นั้นไหม
เลยเลย เลยต้นไม้ล้มนู่น
หน้าเดิมเชิญหน้าเดิม
เลยต้นไม้ล้มไปอีก มันจะมีถนนใหญ่
ลมไหนนี่ผมมองไม่เห็น
นู่น นู่นดำๆนู่นนะ
ดำดำ
มันมีล็อก
เดี๋ยวผมซูมดูที่ต้นไม้ล้ม
มันมีตรงนี
ไหนวะน้นต้นไม้ล้มตัวไหน
นู่นครับ
อีกมาอีก
ไหน
อีกนู่นนู่นนี่
อ๋อนี่นะต้นไม้ล้มนี่นะ
ครับนู่น
อืมนั่นแหละดำดำนู่น
ดำดำ
อู้
มันมีตรงนี้ยี่สิบเจ็ดไร่
นี่ต้นไม้ล้ม
ยี่สิบเจ็ดไร่จะให้สองคนนี้จะให้ไอ้นุ่นไอ้สิบไร่
อ๋อให้นุ่นนะนนท์
สิบไร่กับสิบไร่ตรงนู้นจะให้ทิศนกกับทิศเนกแล้วก็แบ่งให้ตรงนู้นคนละสิบสองไร่อีก
โอ้ อู้
แล้วตรงนู้นอีกคนละสี่ไร่อีกก็ทิศนก
อู้
อยู่นู่น
นนท์สิบไร่ให้พี่สักสองไร่นะ
อันนี้สองคนนี้จะให้นุ่นแบบ
ทางไหนนุ่น
ตรงนี้นี่ตรงนี้
อ๋อ
ยี่สิบเจ็ดไร่ จะให้เขา
อู้ชนกันจนเลือด
นุ่นนนอยู่นี่
ยี่สิบเจ็ดมันมีทางมันมีทางนู่นตรงนู้น
แล้วก็นุ่นนก อ๋อ
แล้วที่นกตรงนู้นสิบไร่ ที่แนงตรงนู้นสิบไร่
เนกอยู่หลังเขา
ครับ และทางนู้นอีกคนละสิบสองไร่สิบสามไร่
นุ่นทำไมถึงได้ข้างหน้าล่ะ
ลูกสาวให้ตรงนี้แหละ
อ๋อ ลูกสาวต้องพิเศษ ถ้าไปทำไกล
แล้วก็
เดี๋ยว
มันเหลือทางนู้นอีกคนละสี่ไร่ของสองคน
โอ้ ดูอะ
แล้วของพ่อเหลือทางนู้น
อันนี้อันนี้ควายอะไรควายขุนเต้
ควายขุน ลองดูอันนี้ลอง
กี่ตัวแล้วพ่อนี่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดตัวแล้ว
ยี่สิบเอ็ดต้นทุนมันหกแสนขาด
นับไม่ครบแล้วถ้านับจริงๆอะ
ขาด ขาดเก้าพันจะถึงหกแสนต้นทุนมัน
ต้นทุน
ค่าอาหารอยู่ประมาณสองแสน
อู้ นี่มีอะไรบ้างนี่
นึกว่าเดี๋ยวช่างเอียวนึกว่า
มีอะไรบ้างพ่อนี่กล้วยบอก
ไม่กากข้าวโพดนึกว่าอันนี้แค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นเหรอไม่ถึงหรอกไม่ถึงอาทิตย์
นี่นะ
ไม่ถึงอาทิตย์หรอกครับว่า
นี่มันตรงเมื่อคืนครับ
ส่งเมื่อคืนเนี่ย
มันกินวันละสองพันน่ะ
โอ้ คือให้กินแต่อย่างนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมพ่อ
ครับกับหัวอาหารมาจากเพชรบุรีนี่วันนี้
มีกระสอบแล้ว
นี่นะ
ครับนุ่นด้วย
หญ้าล่ะ
ไม่ให้กินเลยครับ
ฟางล่ะ
ปลาไม่ให้กิน
แค่นี้เลยเนี่ย
เอาแล้วฟางเอามาทำไมเยอะจัง
อันนี้ของเขาของคุณเนก
ไว้ให้วัวนู่น
อันนี้
พอ
เอาวัวนี้ให้กินฟางอย่างเดียวป่ะพ่อ
ฟางกับกากข้าวโพด
ฟางนี่นี่
เอาแล้วทำไมถึงควายถึงไม่ให้กินฟาง
ไม่ให้กินครับ
มันขุนไง
ควายกิน
ขุนไง มันอ้วน
ถ้ามันกินฟางมันจะผอม
ครับ
ไม่รู้เลย
แต่เราปนกันไม่ได้ครับ มัน
อ๋อ อันนี้คือความรู้นะเนี่ย
แต่เขาขุนพวกหมอเขาขุนพวก
มีตัวไหนขี่ได้ไหมพ่อนี่
มันมีตัวขี่ได้อยู่บ้านครับ มันไม่กินหญ้า
ไหนอยู่ไหน
จอยหมดเลยนู่น
อันนี้อยู่นี่มีขี่ได้ไหม
ไม่มีครับ
มีแต่นักเลง ชนกัน
ไหนลองขี่ดูดิตัวนี้
โอ้
เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูเด้อ
จับข้างบนก็เอ้ยนั่นก็ว่ามันอีกอืมได้อยู่ไม่ได้อยู่
อ๋อ
จับจับข้างๆไปดู
โอ้อันตรายนะช่างเหี่ยว
เออขี่ได้อยู่
ได้
นี่ขี่ได้อยู่
ตัวมันเชื่องกับตัว
เออ อันนี้ไม่ได้แล้ว อันนี้สัมผัสหลังแล้วไม่ได้ <laughs> โอ้ยโอ้ย
อันนี้ครึ่งเดือนนั่นนี่
ฮะ
ครึ่งเดือนนะครับ
ครึ่งเดือน
ครับสิบห้าวัน
ป๊าด
สิบห้าสิบสี่วันวันนี้ครับ
ดูอ้วนจนไหม
มันอ้วนไหว
ลงท้องป่องเลย
โอ้
ตอนเอามาเกือบล้มมั้งลงบางตัว
แล้วมันกินน้ำมันก็กินน้ำนั้นบ่
อืม
นี่น้ำนี่ไง
น้ำอย่างดีเลย
เนี่ยแทงน้ำนี่ เปิดน้ำใส่เป็น
ยัง เปิดน้ำ
ไหน
ทางนี้เลยตอนนี้นี่
อ๋อ
น้ำยังดี
น้ำคือตรงนี้
ครับ
น้ำกินตรงนี้
ครับ ถ้ามันไม่สกปรกก็ล้างไอ้ยถ้าสกปรกก็ล้างออกบ้าง
อืม
ประมาณวันหรือสองวัน
เขารู้ไหมต้องมากินตรงนี้
รู้
ก็เดินไปทั่ว
อ๋อ
รู้หมดเลย
อันนี้มาจากไหนนนท์
นี่ไงเปิดนี่ไง
แล้วไม่เอาน้ำฝนเข้ามานี่ด้วย
มัน มันลงเออขี้เกียจไอ้นั่นมันมันลำบาก
สบายเลยวะมีสระนงสระน้ำ ตอนมาเทกำลังจะมาแล้วมาไม่ถึง เลยไม่ได้ชดเด็ดกับเขาเลย
ไอ้เหี้ยไอ้
มา
ช็อตเด็ดไอ้ตองไอ้ด้านพังอะดูแต่คนงะเออคนเป็น
อืม
โอ้ระวิดระเวียเลย
แบบแตกอะ ดู
ไอ้ในรถไถเอ้ยรถไถติดตรงไหน
หัวตรงที่ลอกนั่นแหละ
นี่มันตกตรงนี้
ไม่รถไถติดไอ้ที่เอารถเกี่ยวมาลากอะ
อ๋อสามคันสี่คันนั่นนะ
เออ
อืมฝั่งนู้นเนอะ
นู่น ไปนู่น
คิดยังไงเอารถเกี่ยวมาลากป้ารถเกี่ยวคันไหน
นี
รถ่เกียวหมู
ครั้งเดียวไม่เคยเห็นหรอก ตอนฝนหนักๆสี่ห้าปีที่แล้วผมเอารถเกี่ยว เอารถเกี่ยวลากรถไถปั่นนะ
เฮ้อ
ตอนนั้นนะฝนทุก ตอนนั้นนะหลายที่อยู่แล้วเอารถเกี่ยวพ่วงกับรถรถไถแล้วก็ลากรถไถปั่น
โอ้ นู่นใครมาตามอีกแล้ว
จริงโบมา
เดี๋ยวโบ
มาอาบน้ำให้ควายอาบน้ำให้วัว
แกกลับบ้านแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวบ้านแล้ว
ฮือเอาตกลงยังไงนี่จะไปกินไหมเนื้อย่าง เออจะไปซื้อไหม
เอาเจ้ากระถามผู้ออกมันว่าคอยเป็นผู้กิน
โอเค
ไอ้
เดี๋ยวไปซื้อเนื้อย่างก่อนดีกว่า
อาบน้ำให้ไหมพี่
บ้า
ไปเดี๋ยวไป
บ้า
ได้
อาบน้ำให้ไหม
บ้า
ไม่ทำแล้ว เดี๋ยวคำคิงมันก่อน
ไหนตัวไหน
ไม่ต้องถ่ายด้วยไม่
โอ้ยโบ
โอ้ยใส่อยู่
มันเอิญแล้วเนี่ย
ห่วย
อีโบ
ใส่อยู่กันยังว่าใส่อยู่มันตาบ่
โบเห็นบอมันเอิญ
พี่รู้ไหมว่า
บ้า
เงิน YouTube หนูเลยนะ
เงิน YouTube หนู
เนี่ยกากข้าวโพงข้าวโพดใช่หมดเลย
บ้า ฮู้ฮู้นี่มันเรียกอีกแล้วนี่
กว่าจะได้ให้มันกินอ่ะ
นี่อีโบอีโบ
แล้วต้องติดหนี้ก่อนนะ
ไหนเรียกดิ เออ เรียกเอาเรียกดิ
อย่าเรียก
เรียก เรียกดิ ไหนเรียกยังไงบู
เรียก เด้อ น้ำตาลเฮ้ย
เอาเรียกดิ
ไปหนูไปกินนู่นไป
เรียกก่อน เรียกก่อน
ไปกิน มันบ่เห็นเลย
บูนั่น เสียงคือบ่มีล่ะ
เสียเหียบร้องไห้
บอกว่ามีเทให้แล้วไปกิน
เออ บอกว่ามีเทแล้วให้กินก็ไม่กิน
เออมันไม่กิน
อันนี้ต้องเก็บถุงปุ๋ย
เก็บถุงไว้ไว้แรกจ้ะ
ใบแรก
จ้ะ
นี่ครับ นี่เงินล้านนะเนี่ย เงินล้าน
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 จ้ะ
<laughs> พอยอดหัวเราะแล้ว <laughs> นี่ นี่ล้านอยู่ในนี่นี่ นี่ล้าน
หลานหลานมีหลาน
นี่ครับ ถึงชื่อมัน ถึงชื่อมัน
จะไม่ไพเราะ
จะไม่ไพเราะนะครับ
แต่มันก็มี
นู่นอยู่ไกลๆนู่น
แต่มันก็สนอ สนออะไรนะ สนอหูใช่ไหม ควาย
วาย
ชื่อมันถึงมันจะเป็นคำหยาบนะครับ คนเขาเอาไปด่านู่นนี่นั่นนะครับ แต
รู้ไหม่ว่ามันแพง
คุณรู้ไหม ว่าตัวเขาน่ะ มีค่าเท่าไหร่ เนี่ย
นู่นน่ะนู่นน่ะเงินล้านอยู่นู่นน่ะ เห็นไหมตัวใหญ่ๆนู่นน่ะ
เออ นู่นครับ
นูนตัวใหญ่ของพวก
ที่คุณด่ากันนี่เนี่ยไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควายนี่แหละ คุณด่าคุณรู้ไหมว่า ควายน่ะ คือเงินน่ะ ตัวละเท่าไหร่ คุณคุณก็เม้นมาแล้วกัน อ่า เหมือนด่าผมอะด่าไอ้ควาย ไอ้ควายนี่แหละคือตัวเงินตัวทองครับ
ผมผม โหตัวเงินตัวทองนั่น
ไอ้เหี้ยเอาจริงไหมล่ะ
โดนแบนแน่นอน
จริง
เออ
ครับเพลงเหรอ
อะไรนะ
โดนแบนแน่นอน
โดนแบน
แบรนด์อะไร
คำหยาบ
คำหยาบ
ผมไอ้นี่ผมคือพูดเปรียบเทียบไม่เป็นไร แบนก็ไม่แบน
แบนก็ไม่แบน
แบนก็คือ
ฮะหนูชุดกันแล้วเพราะ
อันนี้คือ นี่นะครับ
เป็นไรแล้ว
เราไม่ได้ด่า
เราเปรียบเทียบ
เราเปรียบเทียบ
ไม่ใจเขาจะแรงเอาเวลาเราทำดีที่สุดแล้วเราก็มาโดนด่าอย่างเงี้ยมันมันเสียความรู้สึก
อืม ใช่ แต่ก็เราก็ต้องอดทนใช่ไหม
แม่นอะพอพอเงินค่ะ
เออ
พอเงิน
ใช่เพราะเงิน
แม่นบอกตรงๆเลยแหละ
เราต้อง อดทน ความคิดคนเราอะมันมันคนละอย่าง
แม่น แม่นจ้ะร้อยพ่อพันแม่อยู่น้ำกันมันแตกต่าง
เออ ใช่ คนละอย่าง อย่างอีกคนหนึ่งแต่งรถ มันก็อีกคนละอย่าง
ใช่
คนละสไตล์ อย่างเห็นรถพี่ไหมเห็นสายท่อเหมือนเขาไหมไม่มีเหมือน
แต่รถพี่สีสวย สวยจริง ๆ สวยจนแบบอูแบบสวย
วันนี้วันนั้นเห็นอยู่กออะไรยนต์ทำอะไรกุกกุกกุกเกกกุก
นี่ ไปเห็นผมอยู่นู่นอีก
นี่ถามนนท์ว่าพากันมาจากโรงพยาบาล
โอโอเคครับ
เห็นอะไร
เดี๋ยวผมรับโทรศัพท์ก่อน ลูกค้าโทรมาเยอะเหลือเกินสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye อย่าดราม่านะครับเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย รู้ไหมนนท์ง่อยไปแล้ว bye bye
ง่อย